สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวงดนตรีไทย อาจารย์ชื่ออาจารย์พิชภูมิจงรัตนเมธีกุล หรืออาจารย์คุณหมิงนะครับ วงดนตรีไทยเราแบ่งออกเป็นหลายสิบวงเลย แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เฉพาะวงที่เป็นวงหลักๆ ประกอบไปด้วยวงเครื่องสายวงปี่พาทย์แล้วก็วงมโหรี เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละวงเลย วงแรกวงเครื่องสาย ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดแล้วก็เครื่องสี วงเครื่องสายเนี่ยแน่นอนว่าชื่อว่าวงเครื่องสาย คือพวกเครื่องดนตรีที่ประกอบไปด้วยสาย เราจะทำให้เกิดเสียงโดยการบรรเลงลงไปบนสาย จะประกอบไปด้วยเครื่องดีดและเครื่องสีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ประเภทเครื่องดนตรีของเรามีดีดสีตีเป่า วงเครื่องสายนี่เน้นเครื่องดีดและเครื่องสีเป็นหลัก นิยมใช้บรรเลงในพวกงานมงคล หรืองานอวมงคลก็ได้นะครับ แต่ว่าจะนิยมในงานประเภทพวกงานมงคลมากกว่า งานมงคลยกตัวอย่างเช่น งานแต่งงานบวชอะไรพวกนี้งานที่มีการแสดงความยินดีนะครับ เนื่องจากเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยค่อนข้างเบา นะครับ เพราะฉะนั้นจะเหมาะสำหรับเล่นภายในอาคารหรือภายในห้อง ในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีพวกเครื่องเสียงพวกอะไรพวกนี้ แต่ในสมัยนี้เรามีเรื่องของเครื่องเสียง มีไมโครโฟน มีอะไรมาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นวงเครื่องสายเนี่ยก็พอจะเล่นกลางแจ้งได้อยู่บ้าง อันนี้ตัวอย่างเครื่องดนตรีในวงเครื่องสาย ซอด้วง ซออู้ จะเข้นะครับ ซอด้วงกับซออู้ อันนี้เป็นเครื่องสี เราสีลงไปบนสายนะครับ จะเข้เป็นเครื่องดีด ขลุ่ย อันนี้หลายคนจะสงสัยว่า อ้าว เมื่อกี้เราบอกว่า เมื่อกี้เราคุยกันว่า ประเภทเครื่องดีดและเครื่องสีใช่ไหม ขลุ่ยเป็นเครื่องเป่านะครับ ต้องบอกว่าเป็นหลักเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าต้องมีเฉพาะเครื่องดีดและเครื่องสี ฉิ่งฉาบกรับมงกลองนะครับ เป็นเครื่องประกอบจังหวะ ซึ่งสามารถมีอยู่ได้ในทุกวงเลย กลองที่เหมาะกับการใช้ในวงเครื่องสายก็คือโทนรัมมนานะครับ อันนี้อันใหญ่ๆ อันนี้คือโทน อันเล็กๆนี่คือรัมมนานะครับ สมัยก่อนใช้2คนตี คนหนึ่งตีโทน คนหนึ่งตีรัมมนา สมัยนี้ใช้คนเดียวตีทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง อันนี้จะเข้นะครับ เป็นการดีดลงไปบนสาย ด้านนี้คือซอด้วงนะครับ ลักษณะของซอด้วงคือเสียงจะมีความแหลมสูง ด้านนี้เป็นซออู้นะครับ ด้านล่างทำมาจากกะลามะพร้าว ข้อสังเกตก็คือเสียงจะมีความทุ้มต่ำ ด้านหลังเป็นฉิ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ที่นั่งตีอยู่ด้านหลังนี่คือโทนรำมนานะครับ เป็นกลองที่เหมาะกับการ บรรเลงวงเครื่องสาย อันนี้เป็นขลุ่ยนะครับ เครื่องเป่า อันนี้ในภาพนี้เป็นขลุ่ยเพียงออนะครับ สำหรับวงถัดไปนะครับ เป็นวงปี่พาทย์คำว่าวงปี่พาทย์เนี่ยแน่นอนว่าต้องมีเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งที่เราจะทราบแน่นอนก็คือปี่คำว่าพาทย์นี้มาจากภาษาไทยโบราณคำว่าพาทยะแปลว่าการตี เพราะฉะนั้นเมื่อกี้วงเครื่องสายเราเน้นเครื่องดนตรีประเภทดีดแล้วก็สี อันนี้วงปี่พาทย์เราเน้นตีแล้วก็เป่าเป็นหลัก นิยมใช้ในการบรรเลงประกอบพิธีกรรมต่างๆ เช่นงานไหว้ครู ใช้บรรเลงประกอบการแสดงก็ได้นะครับ เช่นโขนละครพวกนี้ ใครที่เคยดูโขนนี่วงดนตรีที่บรรเลงประกอบการแสดงโขนนี่คือวงปี่พาทย์เสียงเครื่องดนตรีเมื่อเทียบกับวงเครื่องสายแล้วค่อนข้างดังกว่ามาก เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับการบรรเลงภายนอกอาคารหรือภายในห้องใหญ่ๆ อันนี้ไม่ต้องมีเครื่องเสียงก็ยังพอจะสามารถได้ยินกันได้ในกลางแจ้ง อันนี้ตัวอย่างเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องประเภทตี ระนาดเอกระนาดทุ้มของวงใหญ่ของวงเล็ก แล้วก็แน่นอนว่าในวงปี่พาทย์จะต้องมีปี่แน่นอน อันนี้จะให้ดูว่าข้อแตกต่างระหว่างปี่กับขลุ่ยตรงบริเวณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าลิ้นปี่ มันจะสามารถถอดประกอบออกจากตัวปี่ได้ขลุ่ยเนี่ยจะไม่มีขลุ่ยเนี่ยเราจะเป่าลมเข้าไปในตัวขลุ่ยเลย ปี่เนี่ยเราต้องเป่าผ่านลิ้นปี่นี้เข้าไป เวลาเขาเล่นเนี่ยคนที่เล่นปี่เนี่ยเขาก็จะอมตัวลิ้นปี่นี้ไว้นะครับ แล้วก็เป่าลมผ่านเข้าไป ก็จะเกิดเป็นเสียงขึ้น ถ้าไม่มีลิ้นปี่มีมาแค่ตัวปี่จะไม่สามารถสร้างให้เกิดเสียงได้ เสียงก็จะเป็นการเป่าลมเข้าไปไม่มีเสียงเป็นโน้ตเป็นอะไรขึ้นมา ฉิ่งฉาบกรับมงกลอง เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีอยู่ได้ในทุกๆวงเลย ทีนี้กลองของวงปี่พาทย์นะครับ ก็จะเป็นตะโพน อันนี้ตะโพน แล้วก็ด้านนี้เป็นกลองทัด เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง อันนี้เป็นระนาดเอกนะครับเป็นผู้นำในวงปี่พาทย์ ด้านหลังนะครับ ซ้ายขวาของวงใหญ่กับของวงเล็กนะครับด้านนู้นระนาดทุ้ม ที่นั่งเป่าอยู่ตรงกลางอันนี้คือปี่นะครับ ในวิดีโอนี้เป็นปี่ใน ฉิ่งอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านหลังนั้นคือกลองชนิดหนึ่งที่นิยมใช้ในวงปี่พาทย์เรียกว่าตะโพนนะครับ เดี๋ยวข้ามไปให้ดูด้านหลังนู้นคือกลองทัด นะครับ ที่มาของการเรียกว่ากลองทัดเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาตีเนี่ยไม้เนี่ยเขาจะเห็นไหมจังหวะนี้ลักษณะเนี่ย เขาจะยกขึ้นไปแล้วเป็นลักษณะทัดอยู่ข้างๆหูพอดีเขาเลยเรียกว่ากลองทัด เป็นหนึ่งในกลองของดนตรีไทยไม่กี่ชนิดที่ใช้ไม้ตีโดยส่วนใหญ่กลองของดนตรีไทยเนี่ยจะใช้มือตีลงไปบนกลองเลยจะไม่เหมือนกลองของดนตรีสากลที่ส่วนใหญ่มีการใช้ไม้ในการตีนะครับอันนี้กลองทัดใช้ไม้ในการตีเหมือนกัน อ้าวมาถึงวงสุดท้ายคือวงมโหรีบางคนก็ไปจำว่าวงมโหฬารนะครับก็คือมันค่อนข้างใหญ่เนาะ ถ้าให้จำง่ายๆเลยสำหรับคนที่ รู้จักวงปี่พาทย์แล้วก็วงเครื่องสายเมื่อกี้มาแล้ววงมโหรีคือการเอาทั้งสองวงนั้น มารวมเข้าด้วยกันก็จะประกอบไปด้วยทั้ง4ประเภทเลยดีดสีตีเป่านะเมื่อกี้ทบทวนนิดนึงคือวงเครื่องสายเน้นดีดสีวงปี่พาทย์เน้นตีเป่า วงมโหรีก็รวมเลยดีดสีตีเป่าทีนี้มี1เครื่องดนตรีที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือซอ3สายซึ่งซอ3สายเนี่ยเราจะพบเจอในวงมโหรีเท่านั้นนิยมใช้บรรเลงในการขับกล่อมต่างๆไม่ค่อยนิยมในการประกอบพิธีกรรม ประกอบพิธีกรรมนี่นิยมวงปี่พาทย์เครื่องประกอบจังหวะใช้กลองแขกหรือโทนรำมนาก็ได้เดี๋ยวดูตัวอย่างวงมโหรีเราจะเห็นว่ามีส่วนผสมของวงปี่พาทย์แล้วก็วงเครื่องสายมาผสมกันนะครับระนาดเอกระนาดทุ้มของวงใหญ่ของวงเล็กซอด้วงซออู้จะเคในส่วนของเครื่องเป่าเนื่องจากว่าปี่เนี่ยเสียงมันค่อนข้างดังเมื่อกี้เราคุยกันว่าเครื่องสายเนี่ยเสียงมันค่อนข้างเบาเพราะฉะนั้นถ้าเอาปี่มาใส่อยู่ในวงเนี่ยมันจะกลบเครื่องสายซะทั้งหมดแล้วมีเครื่องปี่พาทย์เข้ามาอีกมันก็จะไม่ได้ยินเสียงเครื่องสายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเสียงเครื่องเป่าเขาก็เลยจะนำเป็นขลุ่ยเข้ามาแทนและอันนี้ซอสามสาย ซึ่งแน่นอนครับว่าซอสามสายเนี่ยมันมี3สาย มีซอสามสายอยู่ในวงมโหรีด้วย ฉิ่งฉาบกรับมง แล้วก็กลอง ในภาพอันนี้ตัวอย่างเป็นโทนรำมนา หรือว่าบางครั้งก็อาจจะใช้เป็นกลองแขกก็ได้ ในวิดีโอจะมีครบทุกเครื่องดนตรีเลยนะครับ ด้านหน้า2คนนี้ อันนี้เป็นวงมโหรีเครื่องคู่นะครับ ก็จะมีมาอย่างละ2เลย ด้านหน้าเป็นซอ3สายนะครับ2คัน ด้านนี้จะเข้ นะครับ ด้านนี้เป็นซอด้วง ด้านนู้นมาคู่กันเป็นซออู้นะครับ ขลุ่ยอยู่2ฝั่ง เมื่อมีขลุ่ย2อันจะมีขลุ่ยอันนึงเป็นขลุ่ยเพียงอครับ อีกอันนึงเป็นขลุ่ยหลิบ ซึ่งจะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็เสียงจะแหลมสูงกว่า เหมือนกับซอ3สายที่เด็กๆจะสังเกตว่าขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ ซอ3สายอันนี้จะใหญ่กว่า เป็นซอ3สายปกตินะครับ อันนี้เป็นซอ3สายหลิบ ขนาดจะเล็กกว่า เสียงจะแหลมสูงกว่าเล็กน้อย นะครับ ในส่วนเครื่องปี่พาทย์มีระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก นะครับ อันนี้ฉิ่ง ฉาบอยู่ด้านหลังตรงนี้ ฉาบ กรับนะครับ มง แล้วก็กลองเป็นโทนรามนานั่งอยู่ด้านหลังฝั่งโน้น นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยครับการทำวงมโหรีเนี่ยมันจะมีเครื่องดนตรีที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง นั่นคือพวกเครื่องฝั่งเครื่องปี่พาทย์เขาจะมีเครื่องดนตรีที่สร้างออกมาแยกเลยเขาเรียกว่าระนาดเอกมโหรีระนาดทุ้มมโหรีอะไรพวกนี้ซึ่งจำนวนลูกแล้วก็ขนาดเนี่ยจะเล็กลงกว่าระนาดปกติซึ่งจะทำให้เสียงเนี่ยเบาลงด้วยวิธีการตีก็จะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเพื่อที่ว่าจะลดทอนเพื่อให้มาเข้ากับวงเครื่องสายได้อย่างที่เราคุยกันว่าเมื่อกี้ว่าถ้าเราเอาปี่หรือเอาเครื่องปี่พาทย์เต็มที่เลยเนี่ยมาผสมเข้ากับวงเครื่องสายมันก็จะถูกกลบหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีเครื่องแบบพิเศษที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อเอาไว้เล่นกับวงเครื่องสายให้กลายเป็นวงมโหรีโดยเฉพาะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าด้วยความสะดวกสบายหลายๆครั้งเขาก็นำเครื่องปกตินี่แหละครับมาบรรเลงและอาจจะเปลี่ยนวิธีการตีเล็กน้อยหรืออาจจะไม่เปลี่ยนเลยมาบรรเลงกับวงเครื่องสายเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรา อาจจะไม่ได้นิยมใช้เครื่องที่ถูกต้องตามแบบแผนมากขนาดนั้นแล้วก็เรามีเครื่องเสียงอะไรมาช่วยด้วยนะครับในส่วนนี้อันนี้เป็นวงมโหรี ก็จบไปแล้วนะครับ วงสุดท้ายวงมโหรี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทบทวนกันนิดนึง อันนี้วงเครื่องสายประกอบไปด้วยเครื่องประเภทที่ใช้สายในการเล่นนะครับจะเข้ดีดลงไปบนสาย ซอสีลงไปบนสาย เน้นประเภทดีดและสีมีขลุ่ยเข้ามาด้วย ฉิ่งฉาบกรับมงกลองอะไรพวกนี้มีอยู่ได้ในทุกๆวง อันนี้เป็นโทน แล้วก็รัมมานาตีคู่กัน อันนี้เป็นกลองวงปี่พาทย์เสียงค่อนข้างดังกว่าวงเครื่องสายนิยมเล่นกลางแจ้ง เครื่องสายนิยมเล่นภายในห้องขนาดเล็กระนาดเอกระนาดทุ้มของวงใหญ่ของวงเล็กปี่เน้นประเภทตีและเป่า ฉิ่งฉาบกรับมงกลองเหมือนเดิมมีกลองมาก็คือตะโพนแล้วก็กลองทัดวงสุดท้ายมโหรีเอารวมกันเลยปี่พาทย์กับเครื่องสายเครื่องเป่าใช้เป็นขลุ่ยไม่ใช้ปี่แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาคือซอ3สายอันนี้ก็จบลงแล้วนะครับเรื่องของวงดนตรีไทยขอบคุณครับ